โหดจริงๆลองนึกดูว่ามนุษย์จะทำกับมนุษย์ด้วยกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
เนี่ยขนาดว่าญาติผู้ตายอ่ะเห็นแล้วยังทำใจไม่ได้เพราะอดีตตำรวจนายนี้หายจากบ้านไป3วันถูกพบอีกทีเป็นศพกลางป่าอ้อย คาดว่าคนที่กระทำกับเขาเนี่ยจับเอาน้ำมันกรอกปากเขา
ครับ
โอ้โหช่วงหน้าครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือ True d t a c เปิดตัวโครงการ Amazing Thailand Expat Privilege เพื่อกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปี 2567 จากกลุ่มนักท่องเที่ยว Expat นำเสนอแพ็กเกจท่องเที่ยว Super Deals ลดราคามากถึง 80%เร่งสร้างรายได้รวมการท่องเที่ยวสู่เป้าหมายปี 2567 ที่ 3 ล้านล้านบาท
เพื่อตอบโจทย์ในช่วงของ Thailand Winter Festival ตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนกุมภานะคะวันที่ 29 กุมภานำเสนอสิทธิประโยชน์กระตุ้นรายได้ยอดนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปตามเป้าของรัฐบาลค่ะ